เกิดเหตุดินถล่มทับคนงานก่อสร้างรั้วกำแพงโรงงานน้ำตาลในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีผู้เสียชีวิต 2 คน บาดเจ็บ 5 คน สาเหตุคาดว่าเนื่องจากว่าเกิดฝนตกหนักทำให้ดินอ่อนตัวจนเกิดการทรุดตัวครับ แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เร่งการช่วยเหลือคนงานที่ได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุดินถล่มทับคนงานภายในโรงงานน้ำตาลในตำบลหนองแจงเมื่อช่วงค่ำวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 2 คนบาดเจ็บ 5 คน ก่อนเกิดเหตุกลุ่มคนงานได้ทำงานล่วงเวลาเพื่อก่อสร้างรั้วกำแพง แต่เนื่องจากช่วงเย็นมีฝนตกหนัก คาดว่าดินจะอุ้มน้ำมากและอ่อนตัวทำให้ดินทรุดตัวถล่มทับร่างคนงานหลายคน ก่อนที่เพื่อนคนงานจะพยายามให้การช่วยเหลือ แต่ไม่ได้แจ้งขอความช่วยเหลือ และไม่อนุญาตให้ทางอาสาสมัครกู้ภัย หรือบุคคลภายนอกเข้าพื้นที่ ด้านนายบัณฑิตเทวีทวีรักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้ทางแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแล้วครับ